แม่มาหมอเหรอน้องหน่อยไปหาข้างไหนมันไก่แน่ไม่ใจวะโหลเหมียวมาไก่แน่ลูกง้าหาดี้โหပြောท่าได้หาโอ้ไม่ไม่ล่าจนเลยอ๋อเนี่ยกูเหมือนคล้ายๆไปชื่อดิมล่าฉินเนี่ยกูงาจ้องปั๊มหน่อยเนาะงาอุษายูหวยละลูกสิงเปลี่ยนไหนในนั้นก็ได้ด้อยเหมือนเนาะอืม อันนี้แมา,ปปาเนี่ยง้าจะเียวมือแล้วเดียมีแล้วดีมากจริงเปีบกหน่ยไปกงลงปีบ้าอูมาไม่ริ้กันเอพี่พี่พี่เล่นนี่อ้โพ่ดทำมาพะ่ต้อที่จะขายเลาใส่ชาไปเทน่าไปที่โตอันนี้แม่มันมีอะไรเนี่ยพอทำมา มัทัไยฮึนนไรงงใหญ่เชนอ่ะัพไทยดุทีเทได้มาฮะลาเป็นสีเททาล,ทลัลงจรลปยังมังเฮียเอียฮ้อเรแล้วนี่ยปอาในสุดอตอม,มามตโอเวน้าพ่อทาอะไรมันจริงมามาเป็นยัพ่อทาอะไรมันจร chọn cho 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 rồi cho nào cho chào ဘယ်လိုဖွင့်ရမှာလဲမသိဘူး။အော်ခဲလို့ရရဟော။ဝါး။ Oh my god. Matchbox လေးအတိုင်းပဲ။တော့ကတိကျေမှာပါရှိလေ။ဝါး။ Oh oh oh. Wow. Pops လေးလေးနောက်ထပ် Matchbox truck ကိုတော့တစ်ချောင်းရလာပြီ။တော့ပုံစံလေးရာဒီလိုမျိုးလေးဆိုတော့ဒီ ดีแต่กาดว่าต่อดีลาม,ามันตีว้าววปาลีเลยแล้วก้าวคาลี่ตอปเปอร์ลีรีเนีะเคลลี่ละลาเลีอ๋อดีแบบจักรการ์ดมาปาลี่ปามเลมันตีอยู่ยังเข้าเนวีตีต้อหมงตีต่อแล้วหมง ว้าติโตเบเพื่อนไลาปีว้าวชืวอ่อเสียงดีนี่ว๊อ